สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เรามีนัดกันตรงนี้ที่เดิมหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มโดยประมาณมาเจอกับผมได้นะฮะใครที่ดู คลิปรายการในค่ำคืนที่ลงไม่ทันก็พรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปก็รบกวนมาดูย้อนหลังให้กำลังใจกันด้วยเนาะ แล้วก็ฝากไปติดตาม Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ครับตรงนั้นก็จะมีงานเขียนงานวิเคราะห์ของผมเอาไว้ตรงนั้นด้วยเนาะหรือใครที่ชื่นชอบการแข่งขัน เอฟ วัน หรือว่า Formula วัน ผมก็ทำช่อง YouTube ขึ้นมาอีกช่องนึงก็คือ เอฟ วัน Thailand ก็ฝากไปติดตามกันด้วยครับทุกคน ขณะที่นั่งจัดรายการอยู่นี่อาจจะเสียงดังนิดนึงครับเพราะว่าฝนตกลงมานะฮะฝนตกหนักที่ศรีราชาตอนนี้ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับครั้นจะนั่งรอให้ฝนหยุดเนี่ยก็ไม่รู้มันจะหยุดเมื่อไหร่สุดท้ายก็เลยจำต้องจัดรายการไปแล้วก็ฟังเสียงสายฝนตกไปพร้อมๆกันแบบนี้เนาะ สำหรับเรื่องราวที่จะมาคุยกันวันนี้จั่วหัวมาเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหว อันน่าสนใจของค่ายส้ม KTM นะครับ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคิดว่า เอฟ ซี MotoGP ในบ้านเราหลายๆท่านก็น่าจะเห็นข่าวเห็นรายละเอียดตรงนี้นะครับนั่นก็คือดานี่ เปโดรซ่านะครับ test rider คนเก่งของทีม KTM เขาเนี่ย ก็ใจอ่อนสักทีนึงนะครับที่จะตัดสินใจลงแข่งด้วยสิทธิ์ wild card แน่นอนนะครับว่าเปโดรซ่าเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของ KTM ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็เรียกว่ากว่า สอง ปีมาแล้วนะฮะที่เราไม่ได้เห็นนักแข่งคนอดีตนักแข่งคนนี้นะครับลงแข่งขันแบบเต็ม race สักทีหนึ่ง แม้จะถูกอ้อนวอนถูกขอร้องร้องขอโดยทาง ต้นสังกัด KTM ก็ตามนะครับแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยใจอ่อน จริงๆผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงนะครับว่าทำไมเนี่ยเปโดซ่าเขาถึงไม่ลงไม่ลงแข่งไม่ลงใช้สิทธิ์ wild card สักทีหนึ่งทั้งที่มีโอกาสอยู่นะฮะนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลเฉพาะตัวเขาจริงๆที่เขาอาจจะไม่เคยเปิดเผยต่อที่สาธารณะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับหรือถ้าใครเคยได้ยินข่าวนี้ก็มาเล่ามาแปะให้กันฟังหน่อยแล้วกันเนาะ แต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า KTM จำเป็นที่จะต้องใช้แผนนี้ฮะจำเป็นที่จะต้องส่งเปโดรซ่าเนี่ยลงไปเก็บข้อมูลกันจริงๆเพราะอะไรฮะ เพราะว่าส่วนหนึ่งในปีหน้า KTM จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษแล้วนะครับทุกคนในการที่จะ พัฒนาเครื่องยนต์ได้ ก็คือในปีนี้มันจะมี KTM แล้วก็ Aprilia ใช่ไหมครับสองทีมที่ได้สิทธิพิเศษแล้วก็ในอีกสี่ทีมโรงงานที่เหลือเนี่ย เขาไม่มีโอกาสได้พัฒนาเครื่องยนต์ แต่ในปีหน้าเนี่ย KTM ไม่ได้สิทธิพิเศษเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นทีมโรงงานที่ใหญ่โตแล้วนะฮะ คือใหญ่โตด้วยขนาดขององค์กรแน่นอนล่ะก็ต้องมีทั้งทีมหลักทีมรองอ่ะอันนี้ก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ KTM เขาชนะแล้วครับเขามีโพเดียมแล้ว ความจริงแล้วเนี่ยคือ KTM ชนะตั้งแต่ปีที่แล้วครับยืนโพเดียมนี่เยอะนะรวมๆกันในเกือบสิบครั้งแล้วก็ชนะไปสามครั้งเนี่ย แต่ปรากฏว่าจะพลัดจะผลูอย่างไรไม่ทราบนะครับดอน่าก็ยังคงใจดีอยู่นะฮะในปีนี้ก็ยังคง ให้เป็นหนึ่งในสองทีมนะครับที่พัฒนาเครื่องยนต์ได้แล้วก็ไปใช้กฎ ล็อกสเปคไปใช้กฎแช่แข็งเครื่องยนต์สเปคเครื่องยนต์นะครับกับสี่ทีมที่เหลือ Honda Yamaha Suzuki Ducati เนี่ย อันนี้พัฒนาเครื่องยนต์ไม่ได้ แต่ในตอนในปีหน้าเนี่ยไม่ได้แล้วฮะ ก็คงจะเป็นถ้าอาร์พิเลียยังไม่ชนะนะครับหรือต่อให้ชนะเนี่ยผมผมมองว่า อาร์พิเลียก็น่าจะน่าจะได้สิทธิพิเศษเหนือกว่าทีมอื่นอยู่เพราะว่าเป็นทีมที่เล็กเป็นทีมที่ ผลงานโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับทีมอื่นเขาแต่แน่นอนว่า KTM ในตอนนี้ ก็เรียกว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมการไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับในการที่จะเก็บข้อมูลกันตรงนี้นะฮะ <coughs> กับการที่เปโดซ่ามาลงทำงานกับ KTM เนี่ยถ้าย้อนไปดูเนี่ยทุกคนก็คืออาจจะทำงาน late อยู่พอสมควรครับ คือเขามาได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนู่นนะครับประมาณเลยกลางปีไปแล้ว นั่นก็เพราะว่าเขาออกจากเรปโซ Honda มาเนี่ย เพราะว่าร่างกายก็กรอบไม่สมบูรณ์นะฮะบาดเจ็บอยู่ด้วย พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะหายในช่วงเดือนมีนาคม ไปไปมามาเมษาก็ไม่หายพฤษภาก็ไม่หายมิถุนาก็ไม่หายก็ได้มาทำนู่นนะครับช่วงหลังเดือนเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปที่เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วพอมาทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ว่าเป็นผลสำลิดณณปีนั้นนะฮะปี สองพันสิบเก้าเนี่ย KTM ยังคงเรียกว่าอาจจะ เปโดซ่าอาจจะยังไม่ได้ว่ามีสิทธิ์มีเสียงหรือว่ามีส่วนร่วมมากมายเท่าไหร่นักนะนะฮะในการที่พัฒนา อาร์ ซี สิบหก ของของค่ายเนี่ย แต่พอมาในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเห็นผลชัดเจนครับ เห็นผลชัดเจนว่ารถของ KTM เนี่ยเปลี่ยนไป จะบอกว่าเพราะนักแข่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันก็ต้องยกเครดิตให้กับเปโดซ่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะกับกับการที่ KTM เองก็ยอมนะครับยอมที่จะเปลี่ยน เรียกว่ากลยุทธ์การทำงานหลายๆสิ่งหลายอย่าง จากที่เคยเป็นทีมที่อินดี้มากๆนะครับในเมื่อก่อนเนี่ย แต่พอมีเปโดซ่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็ให้สิทธิ์เปโดซ่าในการที่จะจัดการในการที่จะเรียกว่า ทำมีมีส่วนสำคัญในการพัฒนานะครับ ก็เลยเป็นผลพวงที่ทำให้ปี สองพันยี่สิบ KTM ก็เรียกว่าชนะครั้งแรกนะครับในที่นี่ด้วยฝีมือของมิเกล โอลิเวล่าใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นโอลิเวล่าก็มาเก็บชัยชนะเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งที่บ้านเกิดนะฮะอย่างสวยงามนะฮะที่ปอร์ติเมาแล้วก็ แบรด บินเดอร์ก็ชนะด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งการขึ้นโพเดียมหลายครั้งหลายคราวของ โพสเปกาโลหมายเลข สี่สิบสี่ ฮะอดีตนักแข่งของทีมซึ่งตอนนี้เอสปากาโลก็อยู่กับเรปโซ Honda ไปซะแล้วนะฮะ มันมาในแบบนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเปโดรซ่าเขาก็เรียกว่าในในส่วนหนึ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนั่นแหละฮะว่า ถ้าไม่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเปรียบฮะยังไงมันก็ต้องลงแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเปโดรซ่าเขามองว่า จริงๆแล้วเนี่ย จุดประสงค์หลักที่เขาจะลงไปเนี่ยก็เพื่อที่จะเก็บข้อมูลเพื่อที่จะทดสอบทุกสิ่งอย่าง ในตัวรถแพ็กเกจทุกสิ่งอย่างนะครับใน อาร์ ซี สิบหก ตอนนี้เนี่ย ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างในสถานการณ์จริง ความจริงแล้วก็บอกว่าแค่ลำพังแค่นอนดู อยู่บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องมาลงขับลงอะไรแข่งจริงเนี่ย ก็น่าจะพอทราบในระดับหนึ่งฮะแต่เพื่อให้ได้ผล ที่มันแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับเพื่อความชัวร์ที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องลง เรื่องนี้ไมค์ลิทเนอร์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของ KTM เนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่า มันก็ดีแหละครับที่เปโดรซ่าเขาจะได้ ได้เก็บข้อมูลจริงๆเพื่อที่จะได้เห็นจุดแข็งของทีมแล้วก็จุดอ่อนจริงๆของทีมว่ามันคือจุดไหนอย่างไรกันบ้าง มันจะได้บ่งชี้ได้ชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมที่จะเป็นไม้เด็ดหรือว่าตรงนี้ยังมีปัญหายังมีจุดอ่อนอยู่ ในการในการลงแข่งขันในสถานการณ์จริง ในในในตรงนั้นฮะ จะว่าไปแล้วไมค์ลิทเนอร์คนนี้ก็ มีส่วนนะฮะมีมีส่วนสำคัญในเดียวที่ เรียกว่าดึงเปโดซ่ามาที่ KTM ด้วยฮะเพราะว่าทั้งคู่เขาเขาเคยร่วมงานกันครับ ในก่อนที่ไมค์ลิทเนอร์จะมาเป็นผู้จัดการทีมให้ KTM เนี่ย แกก็เคยเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็คือดูแลในส่วนของ ของเปโดซ่านั่นเองนะครับสมัยที่อยู่เรปโซ นั่นก็ถือว่าติดสอยห้อยตามกันมานะฮะแล้วก็ได้ผลด้วย เพราะว่าการร่วมงานกันคราวนี้ก็เรียกว่ารู้ไตนะครับรู้กลิ่นกันเป็นอย่างดีระหว่างลิทเนอร์กับตัว เปโดซ่าเองก็เลยทำให้เป็นผลสำเร็จออกมาในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ในปีนี้ด้วยนะฮะที่ KTM เนี่ยชนะไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ยืนโพเดียมคือมิเกล โอลิเวรันยืนโพเดียมเนี่ยหลายครั้งแล้วฮะ แม้ว่าผลโดยรวมของทีมทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยทีมรองยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่ทีมหลักเราได้เห็นนะครับว่า มิเกล โอลิเวร่าตอนนี้เนี่ย พาตัวเองเข้ามาสู่กลุ่มหัวแถวแล้วนะฮะ กลุ่มหัวแถวมันจะมีหกคันนะครับที่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกได้ที่ผมมองเอาเป็นหน้าตอนนี้ไว้ก่อนนะเรายังไม่ได้พูดถึงสิบสนามที่เหลือ จริงอยู่นะครับว่าอาจจะมีโอลิเวร่าคนเดียวแต่ไม่ใช่นะฮะแบรด บินเดอร์ก็ย่องมาแบบเงียบๆบินเดอร์เองก็ติด top สิบแล้วครับตอนนี้ ติด top สิบแล้ว คือจะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยผลงานอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วงต้นฤดูกาลซึ่งซึ่งน่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ คือถ้าเกิดว่า สามสี่ สนามแรกเขาทำได้ดีกว่านี้เนี่ย เผลอๆโอลิเวร่าเนี่ยอาจจะอยู่ใน top สอง top สามเสียด้วยซ้ำครับ กับความร้อนแรงที่ที่ล่าสุดของผลงานของเขาเนี่ยนะฮะ แต่เหมือนว่าไปหลงทางกันพอสมควรนะฮะในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย พอผ่านการ ทดสอบการ test นะครับโดยเฉพาะในการ test ที่เฮเรสที่คาตาลุญญาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนนะครับว่ายกระดับขึ้นมาจริงๆแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะฮะกับการที่ ชัยชนะอันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของโอลิเวล่าเราเราได้เห็นกันตรงนั้นใช่ไหมฮะทุกคน ก็ต้องมาดูนะครับว่าเปโดซ่าจะเก็บข้อมูลเก็บอะไรได้ขนาดไหนแต่เจ้าตัวก็รีบออกตัวก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้มันยากเกินที่จะเดานะว่าผลงานของของตัวเขาเองในฐานะ การลงแข่งลงสนามแข่งเต็มเรสครั้งแรกในรอบนานมากนะครับก็ร่วมๆสองปีได้เนี่ย ว่ามันจะออกมาอย่างไรนะฮะมันก็คงจะเกินกว่าจะคาดเดาได้แต่เขาก็จะพยายามสนุกเต็มที่นะฮะกับเกมที่จะต้องลงลงไป แต่จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่ KTM ต้องการมันไม่ใช่ว่าจะลงไปเพื่อที่จะเก็บคะแนนช่วยเพื่อที่จะไปเอาอะไรมากมายหรอกฮะทุกคน ก็ตามที่ไมค์ลิสเนอร์แกบอกตามที่เปโดซ่าเขากล่าวมานั่นแหละว่า ข้อมูล มันจะต้องได้จริงๆนะฮะ อะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดอ่อนมันจะต้องชี้มันจะต้องบ่งชี้ให้เห็นชัดเจน ตรงนี้มันจะต้องต้องหวังผลให้ได้เบ็ดเสร็จแน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับว่า KTM ไม่ได้สิทธิพิเศษในปีหน้าเนี่ยแล้วผมไม่แน่ใจนะครับว่าปีหน้านี่เขาจะมีการกลับมาใช้กติกาเดิมไหมหมายความว่า ก็ยกเลิกกฎแช่แข็งเครื่องยนต์แล้วก็ปล่อยให้ทุกทีมเนี่ย พัฒนารถแข่งได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมว่า KTM ก็คงจะอาจจะไม่ได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีนักเหมือนกับในปีนี้นะ เพราะว่าทีมที่เขามีงบประมาณใหญ่ๆทีมที่ใหญ่ๆที่มีงบประมาณสูงๆนะฮะ ก็อย่าง Yamaha เอออย่าง Honda เอออย่าง Ducati เออนี่คงจะจัดหนักจัดเต็มอยู่แน่นอนใช่ไหมครับดังนั้น KTM ก็คงจะต้องประมาทไม่ได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะลงทั้งสองครั้งหรือเปล่าครับทุกคนเพราะว่าที่ไปตามมาเนี่ยยังยังยังไม่ได้ระบุตรงนี้มานะครับว่าจะลงแค่ race เดียวหรือว่าสอง race เพราะว่าที่ Red Bull Ring ออสเตรียเนี่ยเป็นบ้านเกิดของ KTM ด้วยครับ ก็แน่นอนเอามาลงตรงนี้มันถูกต้องที่สุดนะฮะจะได้เรียกว่าโชว์ให้เห็นต่อหน้าแฟนๆเพราะว่าสนามนี้ก็จะเปิดให้แฟนๆ MotoGP เนี่ยเข้าไปชมการแข่งขันได้เต็มพิกัด เราได้เห็น moment นี้ในฟอร์มูล่าวันในสนามที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละ เอฟ วัน ก็คนดูแสนสองแสนสามเลยเดียวนะฮะดังนั้น MotoGP ก็ ไม่แน่นะฮะก็อาจจะเท่ากันหรือมากกว่าอันนั้นก็ต้องคอยดูกัน แต่ ถ้าลงสนามเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีก moment หนึ่งนะฮะ ผมผมมองว่า ผมมองว่ามันมันก็ถ้าจะให้ลงนี่ก็ควรจะลงสองเลยดีไหมทุกคนว่าน่าจะมาลงสนามเดียวมันก็ไกลๆอยู่ไหนๆก็ได้ลงแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้หวังผลเรื่องของอันดับแต่ถ้าเกิดว่าไปลงก็ได้ได้อันดับที่ดีก็หมายถึงว่าเก็บคะแนนช่วยทีมเพิ่มขึ้นมาได้อีก <laughs> ไหนก็มามองมองมุมนั้น ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรเนี่ยผมผมก็อยากจะให้เขาลงสอง race เลยนะครับจะได้เก็บข้อมูลกันให้ชัดๆหน่อยแล้วก็มีนักแข่ง เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่ามันสนุกมันมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะทุกคน แล้วก็ แน่นอนนะฮะว่าสนามแห่งนี้เป็นบ้านเกิดของ KTM แล้วก็มันๆมันค่อนข้างที่จะ match กับ character ของเครื่องยนต์ของ อาร์ ซี สิบหก ด้วยสิครับ กับทางตรงที่อาจจะยาวอยู่นะฮะทางตรงหลายช่วงนะไม่ใช่ช่วงเดียวครับแล้วก็มีการขึ้นเนินลงเนินมีการดันเนินเนี่ยของโปรดของชอบของ อาร์ ซี สิบหก ไอ้ล่ะ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิเป็นใจนะครับหมายความว่าถ้าพื้น track หรือว่าอุณหภูมิโดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกมาร้อนๆหน่อย KTM ก็สามารถเอายาง hard หรือว่ายางสีเหลืองยางแข็งสุดเนี่ยลงไปหวดได้ โอกาสที่เรียกว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับในนักแข่งสองทีมอ่าสองคนจากทีมโรงงานเนี่ยทั้ง แบรด บินเดอร์ทั้งโอลิเวล่านี่ก็มีสูงนะฮะ หรือแม้กระทั่งสองคนใน Tech ทรี นะครับที่ตอนนี้ก็ เก้าอี้ของหนึ่งในสองนี่น่าจะหายไปแล้วล่ะ แล้วที่สำคัญนะมีข่าวลือว่าจะดึง อีกคนนึงนะครับนั่นก็คือลาอู เฟอร์นันเดสขึ้นมา ดังนั้นก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะอาจจะสร้างผลงานที่ดีที่โดดเด่นจนทำให้ KTM บอสของ KTM เนี่ยเขาลังเลหรือเปล่า <laughs> นั่นไม่ทราบได้เหมือนกันนะทุกคนโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าในวันนี้ก็น่าจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี สาวกค่ายส้มที่ต้องเรียกว่าณล่าสุดตอนนี้ประมาทพวกเขาไม่ได้ครับโอลิเวล่าผมบอกเลยนะฮะว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกครับ ในตอนนี้รวมทั้งแบรด บินเดอร์เนี่ยพร้อมที่จะสร้างความปั่นป่วนพร้อมที่จะมาเปลี่ยนเกมอาจจะไม่ถึงขั้นว่าไปแย่งแชมป์โลกได้หรอกครับแต่น่าจะทำให้สถานการณ์ของ หกคันที่อยู่ข้างบนที่อยู่เหนือเขาเนี่ย อาจจะปั่นป่วนได้เหมือนกันนะครับดังนั้นจับตาหมายเลขแปดสิบแปดกับหมายเลขสามสิบสามให้ดีนะครับใน Red Bull Ring ที่ออสเตรียวันที่หก เจ็ด แปดนะครับก็เหลือเวลาวันนี้วันที่ยี่สิบก็โอ้นะกับสองสัปดาห์กว่าๆอดทนรออีกนิดนึงนะทุกคนลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนนะ